ทำ Luxury Agent มา 3 เดือนแรกแล้วไม่มีลูกค้าเลย ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ เราต้องมานั่งคิดแล้วว่าตัวเราอยากจะประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้หรือเปล่า คุ้มไหมถ้าเราปิดดีลได้1ดีลถ้าเราคิดว่ามันคุ้มแล้วเราต้องการไปต่อ เรามาวิเคราะห์กันค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณน่ะเลือกทำงานที่ location ที่คุณน่ะเชี่ยวชาญหรือเปล่า และเรามีอสังหาริมทรัพย์ในมือที่คุณเลือกเอาไว้เนี่ยมันเป็นทรัพย์ที่ดีไหมทรัพย์ที่ดีหมายความว่าอะไรบ้าง 1. ราคาก็ต้องดี เป็นราคาที่ขายได้ 2. เจ้าของทรัพย์เป็นยังไง เขาสนับสนุนให้คุณปิดการขายได้เร็วหรือเปล่า location ก็สำคัญเหมือนกันว่าลักษณะของทรัพย์ condition ของทรัพย์ก็ต้องดู แล้วอีกเรื่องนึงที่สำคัญคือ ถ้ามีสินค้าที่ดีแล้วแต่การตลาดไม่ถึง ไม่รู้ว่าเราจะทำการตลาดไปยังไงบ้างออฟไลน์เราทำได้ไหมกับอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้น บางชิ้นถ้าทำออฟไลน์ไม่ได้แล้วออนไลน์มีช่องทางไหนบ้าง อันไหนที่มันเหมาะ แล้วตัวเราเองได้สร้าง personal branding ให้คนจดจำให้คนรู้จักเราไหม เพื่อที่เขาอาจจะกล้ามาติดต่อกับเรา เรื่องแบบนี้สำคัญทั้งหมดเลยค่ะ ลองไปคิดดูนะคะว่าตลอดที่ทำมาถ้าไม่มีลูกค้าเลยเราได้ทำสิ่งเหล่านี้หรือยัง มีสิ่งเหล่านี้ที่พูดไปหรือยัง ถ้ายังไม่มั่นใจนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าเราหาคนที่เราจะคุยด้วยจะปรึกษายกตัวอย่างนะคะ อย่างคลาสของ The Prop Demi เราจะมีกลุ่มรวมรุ่นให้พูดคุยกัน หรือแม้แต่ Master Class ที่กำลังจะเกิดเดือนกรกฎาคมเนี่ยค่ะ เราจะมี mentor ที่เชี่ยวชาญในเรื่องต่างๆ มาให้ความรู้ และที่สำคัญเราจะเจอกัน 1 เดือนเลย ถ้าใครสนใจนะคะ และต้องการประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ทักทีมงานได้เลยค่ะ